เดี๋ยวชิมก่อนนี่ชิมก่อน
ละหม้อ เลยนะ
มันก็อยู่แล้วมันก็ต้องเป็นงั้นอยู่แล้ว
เพราะว่าแถวภาคอีสานก็จะมีอย่างนั้นนะ
ประจำเลยประจำวงเลย
เจ็บไหม
โอ้โห
มองเห็นดาวเลยเหรอ
เค็มไม่บาย
พวกทหาร
มันโตอะ
ดีไม่ลง
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ลงทางดิ
น้ำพริกรอแล้วพี่น้องเมนูอะไรยังไม่รู้เลย
อยากวางทีนะ ปิดขวดมาเลย สองอย่างสามอย่างเอาอย่างเดียวนี่
ดึงเครื่องบินขึ้นเอา
ขอลาต้องขึ้นได้มั้ง ห้าโล เล่นด้วย
เราตากแดดสักวันเป็นไง
เอาเราก็ต้องมาเสียมันก็ยิ่งไป
นอนจดเลยว่ะ นี่ใส่ตาไม่
พริกแกงกะเหลี่ยงพริกกะเหลี่ยงพริกกะเหลี่ยงนี่ก็ต้องมี
อืม
อะไรนี่ก็ดังมาอย่างในของเนี่ยนี่ของนี่ของข้างนี่
นี่
เราไปหากินไก่ อยู่ไหนเลย
เอาไม่ไหวเลยเป็นก้อนนี้ โอ้ เนี่ยเข้าไป
โอ้
ทางจะได้นะ
ความอร่อยก็เข้าตาแสบจน
เออขวัญก๊บ
เดี๋ยวเล่นเล่นยุ่งเลยเอามา
ใส่ไหลแทบไหล
หลายถึงก็หลาย
ใส่ไหลแทบไหล
จะขายโน้ตขายทั้งหัวนู้นนะ
ไม่ได้หลายแค่หลาย
แต่เราก็ต้องช่วยกันตัดนะเดี๋ยวชิมก่อนนี่ชิมก่อน
ละหม้อ เลยนะ
มันก็อยู่แล้วมันก็เป็นงั้นอยู่แล้วเข้าป่าเข้าหัวเข้าป่า
เพราะว่าแถวภาคอีสานก็จะมีอย่างนั้นนะ
ประจำเลยประจำวงเลย
โอ้โห
มองเห็นดาวเลย
เค็มไม่บาย
พวกทหารเปลี่ยนยึดเปลี่ยนกันได้ฝ่ายเนาะหม้อของมันครับจะทำไมเขาพูด
เอาถือไว้หน่อยดิโอ้การความแล้วเนี่ย
ยัดในใจเลยยัดไปด้วยยัดที่ยัดยัดที่น้ำในใจเลยนั่งรอ
ไม่ใส่อะไร
รอก็เลยไม่พักอ่ะ
แซ่บ
นั่งรอพักก็ไม่เขา
แซ่บแอดอบือเลยละ
เวลานั่งกินข้าวก็ไม่ครับทำไมต้องนั่งสั่นนะพวกมึงนะ
ว่ายิงคืนนี้
เฮ้ยหูรุด
ผัดนกครับผัดนก
อะไรก็นี่ไปยุคประเทศก็ ไอ้ทะเบียนรถ
โอ้ทำไมนี่
แต่มัน
อีอีเป็นจะแซ่บแท้
โหก้อนมาเลย
เน้นเป็นก้อน
ที่เป็นที่เป็นนี่ที่สั่ง
กำลังชิมกันนี่
สร้างความเท็จนะที่ไม่เข้าใจมัน
นี่หลุมหมดนะ
เออห้า
ร้อน
ร้อนไม่ไหวแล้ว เป็นคุกเป็นไอ้คุกเป็นถึงกะเพราของ
เด็ดเลย